สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย วันนี้ก็มีผู้ที่มาเขียนเลขให้อีกแล้ว งวดก่อนเขาให้อะไรนะ วิ่ง 3
วิ่ง 0
เอาวิ่ง 0
วิ่ง 0 วิ่ง 2
แล้วเราก็เขียนอะไรนะ 02
02 04 ก็เขียนให้
แต่ 03 ไม่เขียน
ไม่เขียน
ก็เลยพี่สุธนก็ซื้อแต่ 0
02 04
03 ไม่เอา
ไม่เอา
งวดนี้ก็เขียนไว้อีกแล้ว เขามาบอกพี่สุธนว่าไงบ้างนะเซียน
เพราะว่าเขาเน้นนี่
โอ้เขามาเอามาให้แล้วก็เขียนไว้อีกเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ มีถามเขาถามอะไรบ้าง พี่สุธนบ้าง เขาอยากพี่สุธนดัง
เออ อย่างนั้นแหละ <laughs> พอให้ผมดัง ผมก็กลัวคือกัน
เออเนาะ อ่ะ
ถูกติดต่อกันห้าหกครั้งนะ
ทำเลย อันนี้งวดแรกเข้าแล้ว งวดที่สอง
อันนี้งวดที่สอง
งวดที่สอง งวดที่เข้าแล้ว ไอ้งวดแรกเข้าแล้วนะครับ วิ่ง 0
วิ่ง 0 มันก็ 03 มันก็ถูกอยู่เนาะ
ถูกแล้วเนาะ งวดที่แล้ว 03
ถ้าบนเขาว่าวิ่ง 2 ก็มันไม่ถูกเนาะ มันเข้าเนาะ
อ๋อ งวดนี้วิ่ง 3 อ่ะ เดี๋ยวขอดูแวบๆ พี่สุธน อ่ะ เป็นยังไงบ้าง อ่ะ ดูเลขเขาเลยเนาะ เขาเขียนให้นะครับ มี อุ้ย นะครับ
70 80 85 60 850 มันก็ไม่ไล่ ไม่เยอะหรอก
แล้ววิ่งให้วิ่งตัวไหนพี่ทนนี่เขาบอกว่า
เพราะว่าไม่ได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่งเลย เขียนให้เลยบ่นี่
เขียนให้เลย
อุ้ย
เพราะว่าไอ้นั่น 50
อันนี้ก็มี 80 85 60 อันนี้ก็สามตัวก็
80
850 50 อันนี้ก็ 70 แต่วงกลมให้กัน 1 1 2 3 4 5
วงกลมไว้สามเอง
วงกลมมีสามเองเนาะ
นี่ 80 ครับ นี่ นี่
อ๋อ ที่เด่นๆ ก็แค่ห้าสะ มีแค่นี้เองเนาะ
ก็ในวงกลมสามเลข 70 ครับ 85 60
ครับ อ่ะ เอา พี่สุธนทำอะไรเนี่ย
ซ่อมว่าว
ซ่อมว่าว อ่ะ ซ่อมว่าวนะครับ มันหักหมดนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่มีใครเอาว่าวมาถวายเท่าไหร่ เราเอาเก่าๆ มาซ่อมเอาไว้ ครับ อ่ะ เลขเดี๋ยวค่อยนั่น คือคนนี้เนี่ยเขามากี่ครั้งแล้ว
สองครั้งนี่แหละ
สองครั้งนี้บ่
ครับ
มาก็เอาเลขมาให้เลย
เอาเลขมาให้
ไม่เคยได้เจอ อ่ะ พี่ทนทำว่าวไปเรื่อยๆ ก็ได้ อ่ะ ซ่อมว่าวได้คุยกันด้วยนะครับ อยู่ที่กระท่อมสูง กระท่อมสูงที่บ้านจะบกเนาะ ตำบลตาวัง อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่กระท่อมหลวงปู่ที่มี ดินที่หลวงปู่เคยกินเนาะ นะครับ พี่สุธนก็กินเหมือนกันนะครับ ทำไมลมดีแท้พี่สุธนวันนี้
มันตกเหรอ ฝนจะตก
ฝนตกไหม เมื่อเช้านี้ตกไหม
ไม่ตก มันตกที่บ้าน
ตกที่บ้าน
ทีนี้โปรยๆ ที่บ้านตกพอเปียก
ตอนหลวงปู่อยู่พี่สุธนเคยทำว่าวไหม
เคยทำอยู่
เคยทำไหม เคยบอก
เคยทำ
แต่ไม่ทำไม่เยอะ ไม่บ่อย
ไม่บ่อยทำ
หลวงปู่ให้ทำหรือว่า
นานๆ ให้ทำครั้งหนึ่ง
นานๆ ทำครั้งหนึ่ง
ครับ
เวลาท่านอยากเล่นก็ให้ทำ
ครับ
เอา ทำไมพี่สุธนไม่ทำบ้าง เผื่อ FC ให้ขึ้นว่าวให้
ไม่ได้ทำเนอะ ไม่มีเวลาทำ
ไม่มีเวลาทำ เวลาไปไหนหมด
ไม่ไปไหน เฮ็ดงานอะไรเนาะ ตัดต้นมันเริ่มกี่เองนะ
โอ้ <laughs> ทำนาทำไร่
ว่างๆ ก่อน
ก็ทำแบบเหมือนหลวงปู่อยู่ ตอนสมัยหลวงปู่อยู่ก็ทำนาทำไร่แบบนี้เลยบ่
ครับ
ไม่ได้ คือไม่ได้มาอยู่ตลอดกับหลวงปู่
ไม่ได้อยู่ตลอดแล้ว
เป็นตำนานเลยกระท่อมสูงนะครับ โอ้ย เชือกก็เอาเชือกนี้เลยบอกใส่ ปกติก็ใช้เชือกนี้บอก ไม่ใช่เนาะ
ใช่เนี่ย ตัวเก่าก็สัตว์นี่นะ ลวดนี่นะ
ลวดปะ
ลวดตัวเก่า
เป็นว่าวใครทำมานี่
ไม่รู้เลย
อ๋อ เขาเอามาขึ้น เวลาเขามีโชค
มันยังดูดีก็ซ่อมไว้
ใช่ ยังดูดีก็ซ่อมไว้เนาะ อันนี้ก็เป็น อุ้ย นึกว่ามีเลย นี่ก็เป็นคล้ายๆ ผ้าเลยเนาะนี่เนาะ
คล้ายๆ ผ้าแล้ว
คล้ายๆ ผ้าเหมือน
มันผ้าไหมหรือผ้าอะไร
เออ ไม่ใช่หรอก มันผ้าไหมนั่นนี่
ผ้าตะลอน
ครับ อยู่กับพี่สุธนกระท่อมสูง นี่ เอาบันไดมาไว้แล้วนะพี่สุธนเนาะ นะครับ บันไดกี่ชั้น
เอามาตั้งวันอังคาร
เดี๋ยวขออนุญาตไปดูอันนี้นิดหนึ่งนะ ไปดูบันไดหลวงปู่เนี่ย คุณผู้ชม บันไดแต่ก่อนนี่คือกระท่อมสูงก็อยู่ประมาณนี้ กระท่อมจริงๆ ก็อยู่ตรงนี้บอกพี่สุธน
เหมือนเดิมเนาะ
อยู่เหมือนเดิม กระท่อมหลวงปู่ กระท่อมสูง ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ บันไดท่านก็นี่นะครับ นับบันไดอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ บันไดหกขั้นนะครับ บันไดมีหกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่บันไดของแท้เลยเนี่ย อันนี้ของแท้ดั้งเดิมเลย อ๋อ จำได้ว่าตอนแอดมาเมื่อช่วงแรกๆ นะครับ จะขึ้นบันไดนี่แหละครับ ไปไหว้หลวงปู่เนี่ย จะขึ้นบันไดหกขั้นนี่แหละครับ พอขึ้นไปที่กระท่อมแล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็มาไหว้หลวงปู่ หลวงปู่จะตั้งอยู่ด้านนี้นะครับ หลวงปู่จะตั้งอยู่ด้านนี้ แต่ว่ากระท่อมก็ผุพังเนาะพี่ทน ถ้าขึ้นบ่อยๆ ก็กลัว เนี่ย สังเกตดูนะครับ เพราะว่ากระท่อมใช้นานๆ ไปก็กลัวที่จะหักได้ FC มันก็ดูเลขนะ เลขหรือเปล่าเนาะ ครับนะ กระท่อมกลัวจะผุพังก็เลยเอาไว้เฉพาะหลวงปู่ จะขยับขยายด้านหน้าให้ที่นั่งไหว้กราบด้านหน้า โดยเป็นปูนนะครับ ไม่ใช่กระท่อม แต่เราขึ้นตรงนี้เดี๋ยวมีโอกาสไฟไหม้ได้นะครับ เพราะเป็นกระท่อมที่ดั้งเดิมหลวงปู่อยากจะอนุรักษ์รักษาไว้นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ เวลาฝนตกก็จะ คือจะไปแล้วเนี่ย <laughs> เนาะพี่สน เริ่มจะพังแล้วเนี่ย
เปแล้วนะ
เปแล้วนะ เปจริงๆ ด้วยเนี่ย
เปจริง
เออ เริ่มเปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีที่พี่สนอยากได้ทำอะไรนะ
ทำครอบไว้
ครอบกระท่อมไว้ ครอบ
ครอบไว้
ครอบทั้งเสาสูงๆ และครอบกระท่อมไว้ เป็นโดมครอบกระท่อมนะฮะ เป็นโดมครอบกระท่อมหลวงปู่ไว้ ก็เสาประมาณกี่ต้นวะนี่
ประมาณ
กี่ต้น
มันหลายต้น มี 12 ต้นมั้ง
12 ต้นน่าจะพอมั้ง เพราะว่ามันก็ต้องครอบสูงๆ หน่อยให้พ้น ก็เผื่อ FC แล้วเนาะ ถ้าหลวงปู่ไปเข้าฝันใครถูก 12 ล้านนะครับ ถูกก็เอามาสร้างให้หลวงปู่หน่อย ทิศพันธ์ก็อยากให้สร้างเหมือนกันตรงนี้ เพราะว่าสถานที่ดั้งเดิมหลวงปู่สวงอยากอนุรักษ์ไว้นะครับ นะ อยากอนุรักษ์ไว้ เอามาทำกับพี่สุทนเลย มาให้พี่สุทนที่นี่เลยนะครับ นะ หรือมาทำเองเลยก็ได้เนาะ
ของกินเงินเขา
เออ นี่เนี่ยแหละคือ
ปัญหานะ
ปัญหา เดี๋ยวหาพี่สุทนกินเงินเขา หาว่าแอดกินเงินเขา มาทำเองเลยเนาะ
ทำเองเลย
เออ มาทำเองเลยจะได้สบายใจนะครับ ถ้าเราไม่ไว้ใจใครก็มาทำเองเลย อย่าให้ บางคนก็บอกว่าเราไม่หากินกับหลวงปู่ คนที่ไม่เคยหากินหลวงปู่ก็ไม่เห็นสร้างนะ ศิษย์หลวงปู่สวง บอกปิดศิษย์หลวงปู่สวงแท้ๆ เลย แต่ไม่เคยเห็นทำอะไรเลย
เออ ไม่มีศิษย์หลวงปู่สวง
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีใครเป็นศิษย์
เขาอ้างเอาเองนะ
<laughs> คือจิตถึงท่าน ท่านถึงเรานะ FC นะครับ ไม่มีใครว่าหลวงปู่สวงอยู่ทุกที่ ที่ไหนที่หลวงปู่สวงอยู่ก็ตรงนั้นก็คือ รู้จักก็ อย่างพี่สุทนก็ ถามจริงๆนะหลวงปู่สวงท่านไม่เคยพูดอะไรเลย
ไม่พูดอะไร
ไม่พูดอะไรเลยบ่
อยู่เฉยๆเนี่ยทำก็พูดไม่ทำก็ไม่พูด
ยกเว้นที่จะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งท่านจะพูด
ยกเว้นก็ ให้ทำนู่นทำนี่เขาจะพูดนะเขาให้ตัดไม้ตัดอะไรเขาจะพูดบอก
อืม อืมครับ
ทำนู่นทำนี่แล้วขุดดินแล้วขุดอะไรขุดหลุมขุดอะไรเขาจะบอก
เขาจะบอก แต่ยิ่งบางคนไม่เคยเห็นหลวงปู่ยิ่ง บอกว่าเป็นศิษย์ <laughs> ไม่เคยเห็นหลวงปู่สวงว่าเป็นศิษย์หลวงปู่
เป็นศิษย์
นะครับแล้วก็อย่างทิศพันธ์ ก็แค่ประชาสัมพันธ์ให้นะครับ FC บางคนก็บอกว่าเห็นสร้างตรงโน้นเห็นสร้างตรงนี้ที่จริงแล้วเขาไปสร้างเองนะ เขาก็แค่ผ่านที่นี่ก็ ทิศพันธ์แค่ประชาสัมพันธ์ให้เขาก็มาสร้างเองเนาะพี่ต้นเนาะ แค่ประชาสัมพันธ์ว่า ถึงเวลาของเขาเทวดาเขาก็ดึงดูดให้มาทำเองไม่ว่าจะแผงโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะอะไรเขาก็มาทำเองเนาะ อย่าหาว่า
ไม่ใช่บอกเขาเนาะเขา
เขามาทำเอง
ศรัทธาเขาศรัทธาให้แล้วเขามาทำเอง
แต่อย่าหาว่าเรามาหากินกับหลวงปู่นี่ไม่ใช่เด้อ มันคือสายบุญเนาะมันก็ธรรมดา
ครับ
มันต้องมีผู้ประชา
ถ้าไม่บอกใครเขาจะไปรู้เนาะก็ต้องบอกเขาเขารู้
มันต้องใช้สื่อบอกเนาะใช้ YouTube เนาะ
ใครซื้อ ครับ ถ้าไม่ใช่เขาไม่รู้หรอก
ต้องใช้ YouTube บอก
ใน YouTube เลยตรงนั้นตรงนี้เนาะ
แต่ถ้าบางคนเขาก็บอกว่าเราหากินกับหลวงปู่นะมันคืออะไรอ่ะคนนั้น
เขารู้ โอ้ เขาพูดเขาพูดไปเนาะเดี๋ยวก็บาปเขาเลย
แต่ก็บาปเขานะพี่ตัวนะ หากินขึ้นไหมคนแบบนี้ <laughs> ทำก็ไม่เคยทำสร้างก็ไม่เคยสร้าง ว่าแต่เขาอีก
ว่าแต่เขาอีกใส่ร้ายเขาอีก เขาทำยังไงช่างเขาว่าผมไม่ได้เอาเงินเขาเจ้า ผู้ พูดมาทำได้เนาะแต่แล้วเขาศรัทธา ให้เขาจะทำเขาอยากทำเขาก็ทำไปว่า ไปพูดเขาทำไมว่า คนนั้นคนนี้หากินกับหลวงปู่สวง ถ้าเองดีแล้วก็อยู่ไปว่าไม่ต้องพูด คนดีอยู่เฉยๆนะคนดี
แต่คนไม่ดีชอบพูดเหรอ
ชอบพูดคนดีก็ชอบพูดนะชอบใส่ร้ายเนาะ ก็จะมีเงินกลัวจะมี กว่าเขานะ
กลัวจะมีกว่ากลัวจะได้บุญมากกว่า
มันจะได้บุญมากกว่าเขานะ เขาอิจฉาอย่างนั้นแหละ
อ่ะสุดทน ปล่อยเขาไปเนาะ
คน
ปล่อยเขาไปไหม
ปล่อยเขาไปคนมาร
คนมารด้วย
มาร
เป็นมารเนาะ
ถ้าไม่มารเขาไม่พูดเนาะเขามีศีลมีธรรมเขาจะพูดทำไมเนาะ
ครับ
เขาทำยังไงเขาก็ทำไปเขามีเงินเราไม่มีเงินก็อยู่เฉยๆไป
ช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคเคยไหมพี่โซนว่า หากินกับหลวงปู่มากระท่อมละกระท่อมสูงเนี่ยเคยคิดไหมพี่ทนเคยมีไหม
เอ้ยไม่เคยคิดหรอก คิดทำไมเนาะ เขาเคยมาท่ายไปว่า
นึกว่า
ให้ชาวบ้านเขารู้ ไปทั่วจังหวัดทั่วหมู่บ้านไปว่าเนาะให้เขามาทำบุญทำอะไร แล้วจะเขาศรัทธาเนาะ ไปพูดเขาทำไมเขาทำเขาท้ายเขาท้าอยู่ว่า
เนาะ
มันจะเสียหายอะไร มันไม่เสียหายอะไรหรอก
ก็กลัวเสียหายพี่สุทนนะ
เสียหายอะไรไปด่าเขาบ่ <laughs> ไม่ด่าเขานะ
ครับ
บอกก็บอกเลขบอกอะไรก็ไม่ถูกก็เนาะ
ครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะเรื่องเลขเราพี่สุทนเนาะ
ของธรรมดามันผิดบ้างถูกบ้าง
ครับ ก็เป็นบุญนะครับ FC เนาะก็ สื่อก็มีหน้าที่อย่างทิศพันธ์ก็มีแค่ประชาสัมพันธ์ใครทำไม่ทำก็เรื่องของเขา เราก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดเขาได้
ครับ
ถ้าเขาทำก็คือบุญของเขา ถ้าเขาไม่ทำก็เป็นเรื่องของเขาอีกแหละ
เรื่องของเขา
แต่ว่าไอ้คนที่ไม่ทำแล้วมาพูดว่าเราหากินกับหลวงปู่นี่มันน่าอะไรนะพี่สุทน
ไม่รู้หรอกน่ารำคาญมั้ง
พี่สุทนยังว่าแหละเป็นมารนะ
มาร
มารที่คอย
ทักทายทักว่ายายทำอะไรอย่างนี้อย่างนี้
เขา
มันก็คนเข้าวัดนะเนาะเขาไปปฏิบัติทำอะไรนะคนนั้นว่าอย่างนั้นคนนั้นว่าอย่างนั้น ก็มีแต่มารมีแต่มารมีแต่สุรกายแหละ พูดมานะ
แต่เข้าวัด
คนดีคนดีก็ไม่พูดหรอกคนดีก็ชวนคนเข้าวัดเขาว่า เอาบำรุงศาสนาก็ว่าแหละ คนมารก็ทักไม่
ขัดตลอดเลยใช่ไหม
ตลอดเลยทำนู่นทำนี่ก็ทักไว้คัดค้านไว้
ทั้งที่เราไม่ดีอะไรเลย
คัดไว้มันรัฐบาลเนาะ
พี่ทนนะอย่าไปว่าเขามากเดี๋ยวโชว์เลขนิดนึงเขาให้พี่ทนไว้ฝาก FC พี่ทนก็บอกฝากมีอันนี้นะเนาะ
ครับ
พี่ทนวางข้างหลังอย่างนี้นะ
เดี๋ยว
เอาผิดบอกเอ้ยอย่างนี้เนาะถูกต้องแล้วอ่ะ
เพราะว่าให้เน้น50ด้วยก็ว่าเขาบอกนะ
ให้เน้น50
ครับ
อันนี้คือเขาฝากพี่ทนไว้ให้ F คือเราเขามีบุญสัมพันธ์กับเรานะพี่ทนเนาะมีบุญสัมพันธ์กันเขาเลยเขียนเลขไว้ให้ทั้งที่เขา
ไม่รู้จักกันหรอก
ไม่รู้จักกันเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาให้ถ่าย
เขามาเองเนาะ
มาเอง เนี่ยคนแบบนี้คือคนบุญแท้บางคนเขาบอกว่าไม่ให้ถ่าย ไม่อยากให้ช่อง YouTube ถ่ายเอาไม่ถ่ายก็ไม่ว่าไม่เป็นไรแต่นี่เขาเจตนาอยากให้ถ่าย
เจตนาเขามาเขียนให้เนาะให้บอกเขามาบอกชาวบ้านเขาให้
อยากให้ซื้อบ้างยังเพอเวอร์ ผิดก็ผิด
ก็
อย่าว่ากัน
ธรรมดาเนาะ
ถูกก็ <coughs> ทำบุญไป
ทำบุญ
ทำที่ไหนก็ได้
ครับทำที่ไหนก็ได้วัดไหนก็ได้
ไม่จำเป็นถ้าทำที่นี่ก็ดีใจด้วย
ครับไม่จำเป็นหรอก
พี่ทนเราไม่
เขาศรัทธาเนาะ
ครับ
เขาทำที่ไหนก็เรื่องของเขาไม่ใช่เงินเรา เอาอย่างนั้นเองเนาะ
ใช่ ใช่ แคปหน้าจอไว้ดู
ไปบังคับเขาทำไม
บังคับเขาไม่ได้หรอก
บังคับเขาไม่ได้ครับ ก็ผิดอีก
แต่ว่าถ้าสายหลวงปู่ เดี๋ยวหลวงปู่จะเข้า
เข้าร่าง
เข้าร่าง เดี๋ยวจะไปบอก
ไปบอก
เดี๋ยวก็ถูก เดี๋ยวมาทำที่นี่ เดี๋ยวเขาจะมาเอง ก็มีเยอะนะแบบนี้เนาะ
ครับ มีเยอะอยู่
เอา โอเคครับ พี่สุธน ขอบคุณพี่สุธนมากเลย สาธุ สาธุจ้า